สวัสดีครับพี่น้องขา มาอีกแล้วครับพี่น้องขา ออกจากป่าหน่อไม้แล้วพี่น้อง ยุงหลายบ่ได้เฮ็ดคลิปป่าหน่อไม้พี่น้อง ตอนนี้เรามาดูการหากินพี่น้องขา ขุดขี้โปมค่ะพี่น้อง บาดนี้ แม่งฮูขี้โปม ได้พอสามโตไป <coughs> ได้พอสามโตแล้วว่า อันขวดขี้ดินปิดให้เพิ่นนำนี่เด้อ ป้า มันขุมมันใหญ่ ขวดขี้ดินถมหลุมให้เพิ่นนำแหน่ มันนั่นขุมมันใหญ่ มันเลิก ขวดขี้ดินถมให้เพิ่นนำแหน่ แม่ใหญ่เปิ้นลาวเฮ็ดเสียมหักไปแล้วหนึ่งแล้ว กิ่งๆ นี่ได้ขวยหนึ่ง จังได๋ก็แม่นนี่ สับหน่อไม้ได้สามหน่อ จังได๋ว่าเสียมดังกอกโลด บอกว่าอย่างงัดเสียม อย่างงัดเสียม บ่ได้งัด พะนะว่า
บ่ได้ทันได้งัดกัน งัดเข้าไปมันก็ดังเกาะแล้วเนาะ
เออ คันหลุมใดมันเลิก เฮาอันนั้นให้เพิ่นนำ ถมให้เพิ่นนำ เออ ถมให้เพิ่นนำ
สวัสดีค่ะ
เป็นหยังคือบ่ถมหลุมในอ้อมโพนอยู่นั่น
ได้บาง 30 ตัวแล้ว
เออ นั่นแหละ อ้อมโพนก็ขุมหลุมเพิ่นแน่เนาะ
เจ้ากลับไปตีนเชียร์ลงนะเปียง เมื่อย มันลึก
บักหลาเฮาไปหาถมหลุมบัดนี้ลูก
เห็นโตมันปานนี้
นั่นดิ เอาตีนเขี่ยลงพอมันจักหน่อยนี่ลูก
เอาตีนเขี่ยลง
เออ มันเลิกโพด เพิ่นสิว่าเฮา มันสิมาหากินบ่ได้ มีปีกตรงไป
ตรงเบิดสุดปีกแล้ว
บัดเนี่ย โอ้ย จังสิได้ป่นแซ่บเฮา
โอ้ย
อย่ามาชวนข้อยไปแกงใส่ผักขี้เหล็กเด้อ โอ้ ใส่อันหน่อไม้ส้มเด้อป้า
จะมาตื่นแท้เนาะ
เอาเลิศ ดินแนวๆ อยู่พี่ ป้าโอ พี่ป้าโอ นี่ป้า เออ นั่นแหละลูก ถมลงไปเพราะมันบ่นั่นลูก
โป่งนะคะเนี่ย ญี่ปุ่น
นี่ค่ะ
เขี่ยลงไป
หากินแบบธรรมชาติ
แม่น ว่าหั่น เขาป่าหน่อไม้ค่ะ พุ่นลูก เอาตีนเขี่ยลงไปพุ่นลูก
เขี่ยลงไปพุ่นพุ่น
บ่ต้องอันนั้นคักดอก เขี่ยลงไป เพราะมันปิดลงฮูจักหน่อยลูก ไม่ใช่เปิดเจ้าก่อนก้นจังใดก่อน เออ เออ
มันบ่เห็นฮูใช่ไหม
โอ้ย หยุด เออ หยุด หยุด อย่ามาเฮ็ดฮูขี้โปมเสียเด้อ
อ้าย ห้องน้ำอยู่ไสครับอ้าย
โอ้ คน สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเอ้ย หาอยู่กินนำโคกนำป่านำเล้าไป
โอ้ย สูหมดอันดำๆ นี่ดิตอดฉันน่ะ
โอ้ย บ่มีฮูแล้วค่ะ
โอ้ย กวนจินู่นจังได๋จังบ่เห็นฮูบัดขี้โปม
จังว่าบักเลิกแล้ว
แต่จังมาเลิกค่ะพี่น้อง
มันบ่เห็นอีหลีเลยแม่ ควายหาเบิ่ง ป๊าด ขุดมันเสียแฮงกับของจนสิฮอดแล้ว ฝันว่าบ่เห็น มันอาจจะอัน
ป๊าด ตะกนหัวมันก็บ่ปานนี้เด้อนี่
โป่งขาดออกเรียบเลยอะ
นั่นดิ ดินแนวๆ แล้ว
พี่น้อง อีหยังนั่น
เดี๋ยวนี้ดินแนวๆ แนวๆ แล้วจกออกมาให้แล้วนำนี่ โอ้ เด้อ บ่ถึงนี่มันสุดแขนปานนั้น
เลิกไหม
โอ้ย ตัวเอ็มๆ บักอย่างไง เขา
คุณกับพี่น้องขา นี่วิธีการนะคะ เออ นั่นแล้วก็ถมลงน้ำมันสั่นละ
หาอยู่หากิน
หาอยู่หากินพี่น้อง
มดมันจะใส่มากัดแม่ละหน่อยพุ่น เต็มเลยพุ่นน่ะ
โอ้ย ทั้งแกง แกงก็ได้ ป่นก็ได้
ป่น ป่นแซ่บอยู่
แม่นค่ะ
ป่นแซ่บแม่นี่ เคลียร์ลงน้ำในป้า ป้า อันนี้เคลียร์ทิ้งลงไปน้ำ
เคลียร์ในเจ้ากระได นี่ ลืมตายอยู่ซื่อ
อีห่าเอ้ย พี่ขวยหนึ่งน่ะ เท้า สี่ห้าขวยอยู่น้ำกันพี่
เจ้าเบิ่งน้ำบ่แม่
เอา เจ้าก็เทียออกแน่
บ่ได้มีความหวังดีกับยายแม่นสักหน่อยเลยยายกบ
เธอน่าจะรู้แตะโดนแล้วนะ
แม่นบ่เอ่ยว่า
พูดน่ะ เป็นเดินเป็นเดินอยู่พุ่นแหม เบุ๋ย บัดนี้อันสุกไปบัดนี้จังดีดมาใส่เจ้าของตอนกำลังก้มบัดนี้กูหัวเด้อค่ะ
ให้มันแตนต่อยออกมาเด้อ
ป๊าด บักหลายแม่ปะปักพุ่นแม่นี่แม่ นี่แม่หนึ่งแม่ หนึ่ง สอง สาม อันอีกนี่ นี่ เปิดนี่ออกอีก มีอยู่นี่อีกหนึ่งนี่ เออ นั่นน่ะ
เอาน้ำไว้ในกระตานั่น เออ
นี่เด้อค่ะพี่น้องอันนี้
ใช้ปลาร้ากวนน่ะ
เออ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
โอ้ ลูกชายก็จะกวน โอ้ย กระดูกลูกกูขูคักสู
นี่ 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 เป็น
แฟนน้ำนะ กวนในปากนี่
เดี๋ยวให้ลูกชาย
พี่โอก้นนี่ถือเจ้าตัวไป
นี่ก็แม่นนะนี่ หนูว่าแม่หาหูให้นี่
ก้นแล้วก็หูหาย
เอาใส่เบิ่งวิธีกวนเอา มาสอนบอกวิธีก่อนป้า
เขาหวย
<laughs>
มันหมดลาย ไม่บอก กูลายแล้วเด้บาดนี้ นี่ดิ เอาหัน
บอน
เอามาเคลียร์หูนี่ให้ลูกก่อนนี่ มาหาหูนี่ให้ลูกนี่ นี่ นี่ นี่
เอาให้ลูกชายเบิ่งกันนะ เจ้าบ่ได้แล้ว เจ้าบ่ผ่านแล้ว ตะโตนั่นก็เอาบ่ได้
นี่ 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 เคลียร์คู่นี่
บ่เห็นหูมันเนาะ หายก้นไปแล้วมา
อันนี้ลูกจะว่ากนอัดหูไปเลยนะจ้า หูไปทางพุ่น จะได้ปนบ่ลูก
มา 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 มา
เอานี่
เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนเสิร์ฟ เปลี่ยนเสิร์ฟ
เอานี่ เอา
เปลี่ยนเสิร์ฟ เปลี่ยนเสิร์ฟ บ่ได้กินหรอก แม่น บ่ได้กิน หูเสียแล้ว
นี่ไง ต้าน
ลูก
เออ ดินข้างเทิง
ลูกข่อยกวนคือแต่มันสิกวนฝังหลักอีหยังสักอย่างหนึ่งนี่แม่เอา
เอามดแดงส้มขึ้นหลายแท้ค่ะ
ใส่หูมันบัดนี้ลูก
เจ้าของส้มอยู่แล้วบ่เว้า
ใส่หูมันบัดนี้
เอามันบ่
หาหรือยัง
เอามาตาน มาตาน เสียดายหูนี่เร็วๆนี่
เอาโพ่นเดียวเท่านั้นเจ้าโพ่น 30
แม่น
ว่าแต่ 30 แล้วทางหลังเจ้าอีกหั่นดิ
มดส้มนี่กัดเป็นบ่เป็นหยัง กัดเป็นร้อยๆก็บ่เป็นหยังจ้า
อย่าว่าเด้อจ้า ว่างั้นนี่ฉันได้ลาออก
แต่ว่าหันเป็นมดงามแดงนะบ่จ้า
นี่เด้นี่ อะไรลูก มันไม่ใช่ลูกข่อยมดแดง
มดแดง
เอาหูเสียอีหลีบ่ะ
นั่นว่า
เอาก็แล้วกลนสักถึงลงไปเลยว่างั้นนี่
เสียแล้วแม่ บ่เห็น
เออ เออ มด
ถ้ากินเลิกแค่ นั่น โอ้ มีฮู
โอ้ แม่ยายเปิ้นฮูเสียอีกแล้วคือกัน
ยังบ่ทันเสีย เออ แต่มันหักเลิก
เอาหลายแค่น้ำมาหลายลูกน้ำสิเนี่ย
ได้หลายบ่หน่อไม้
นี่ว่าเสียมันหักเนาะ
พอถุงบ่
ได้ซ้ำเข็ดเนาะ มาสมคานปอกพุ่นแหล้วเนาะ นั่นน่ะ ฮูไปทางพุ่นพุ่นน่ะ
นั่นล่ะฮูมัน แต่มันหักเลิก
อันนี้ว่ามันสิขุดหลุมฝังอันเฮ็ดเสาเฮือนได้บัด โอ้ย ก็สิต้านออกกว้างคักโพดพ่อข่อยเอ้ยเนาะ
เอาบ่ เออ กว้างมันบ่เห็น
เอาคือมีหมด นี่เบิ่งวิธีเพิ่นกวนนี่ลูกนั่น เอาถุงมาใส่ เวลาจับไปใส่ลูกนี่ นี่
กินดอก
นี่เห็นบ่นี่ ดินแนวๆอยู่นี่แม่ นี่แม่ นี่แม่ จิโป้แม่ นี่แม่
ปล่อยมดมากัด พุ่นน่ะ
นี่แม่ลูก
เลิกเข้าไปบอกอีก เอ้า แม่นแล้วคือขุดได้ไว้
โอ้ย เราเนี่ย ตามเอา ตามเอา เก่งค่ะ
แม่ยังแม่นแล้วได้ทุกอย่างเลย ให้มันสุยใส่หลังตีนข่อยซะ
เก่งค่ะ แข็งแรงพร้อม
เข้าไปข่อยคือบ่ได้ดิ
มันคือมีหมด นี่แหละแม่เนาะ เราก็มากวนน้ำหมู่นี่แหละ แต่กี้แต่เราอยู่ดีมีแฮง นี่เราบ่ค่อยมีแฮง เราบ่ได้
เลิกขนาดนี้
เราบ่มีแฮงเนาะ เราบ่มีแนวแทงแนวทาง
อย่าว่า
แม่นบ่
อยู่กินข้าวอยู่นำกันดิ นะ คือบ่มีแนวแทงแนวทาง
แม่มัน แม่มัน บ่แม่นมัน เอาจังซี่ล่ะ อันมันหนัง
โอ้ คนละเรื่อง นี่ นี่เด้อ นี่เด้อ ขวยหนึ่ง
พี่ แต่อยู่พี่ก็อีกสามขวยพุ้น เราก็ได้เอาอยู่พี่
นี่แม่น ทางนี้ข่อยสิเอา
เออ เออ
ขวยหนึ่ง นี่ขวยหนึ่ง หาไว้
เอาไปอยู่เทิงๆ มันพุยๆ นะสู
หาขวย
บัดลงไปมันเลยเริ่มแน่นไป
ได้ 100 ตัวเฮาก็
บอกว่าเอาผ้ามานำ บัดนี้เอาด้ามเสียมไปอีก กดหาอีกจักสามด้าม ซื้อเสียมอีกจักสามด้ามไหม
เนาะ
มันแม่นบ่อยู่นี่
โอ้ มันแม่นบ่พะนะ
คือเลิกไปนา โอ้ย บ่ได้กินย้อนดอกเด้อ
หาเสียมอีกจักสามด้ามเนาะ มาถือพุ้นละด้ามเลย
ขุดแม่ ข่อยให้จ้ำน้ำคำเดียวเท่านั้นเด้อ
โอ้ เขาบ่กินดอกค่ะ
เพราะว่าเขาบ่กินอยู่แล้วแม่
เขาบ่กินจำพืชเดียวกัน
อ่ะ กวนดีๆ นอนกวนไปเลยจ้าหญิง มันเลิก เอา มันขนาดฝนตกมันคือบ่อุ่นขึ้นมาหือ
มันเลิกอีหลีเด้อแม่ ตัวจักสิได้บ่ได้เด้อ บ่รับประกันเด้อ
เออ ฝนตกมันน่าจะอุ่นขึ้นมาดิ
อุ้ย ได้อยู่พี่น้อง
มึงดึกลงไปติดนิ้วมือขึ้นมานะครับ บักเข็บใหญ่นะจ๊ะ <laughs> เห็นบักขี้เข็บเงาๆ มันหัวจิโป้มนะจ๊ะ หัวเดียวกันนะจ๊ะ อุ้ย
ตัวใหญ่เลยค่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้ มีหยังขาวคือเป็นมดตุ่มแท้ละนี่
กะสิโพดสิโพเนาะพี่น้อง ข้านไปจะคือจังควาย
อ่ะ ฝากพี่น้องกดแชร์ กดซับสไครบ์ กดไลค์ให้แม่ยายกบนำเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะ นะคะ แต่อย่าลืมนะคะพี่น้อง โอ๊ย ปั่นนะเด้อ